สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะพามาดูเป็นตู้พระนะคะ จริงๆเนี่ยมีกระจกนะคะ แต่อันเนี้ยยังไม่ทันได้ติดเลยนะคะ เอามาตั้งไว้ก่อนเนาะจริงต้องมีกระจกนะคะ สำหรับหลังนี้นะคะเขาจะแยกเป็นสองท่อนนะคะ คือท่อนบนกับท่อนล่างนะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบเปิดด้านหน้านะคะ สมมุติต่างว่าติดกระจกแล้วนะอ่ะเปิดจากทางด้านหน้าแบบนี้นะคะอ่าพอเปิดจากทางด้านหน้า อันนี้ก็จะมีลิ้นชักเก็บของแบบนี้นะคะอ่าแบบนี้เลยนะคะอ่าแล้วก็ตัวนี้นะ เอ่อพระพุทธรูปที่เรานำมาตั้งเป็นพระพุทธชินราชหน้าตักเจ็ดนิ้วนะคะ ซึ่งอันนี้ตั้งได้พอดีเลยนะคะคุณผู้ชม มันก็จะเป็นแบบข้างในเป็นแท่นเจ็ดแบบนี้มีไฟดาวไลท์แบบนี้นะคะคุณผู้ชม เปิดจากด้านหน้านะ แต่ถ้าท่านใดเนี่ยต้องการให้เห็นพระมากขึ้นเงี้ยก็เอ่อติดเป็นกระจกเปลือยได้นะคะคุณผู้ชมกระจกเปลือยก็คือมันมันจะไม่มีบานไม้ครอบตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงตรงนี้นะคะ ตรงท่อนล่างเนี่ยก็จะมีถาดวางของไหว้แบบนี้นะคะ ลายสวยชัดเจนของเราจะเน้นเป็นแลกเกอร์ด้านนะคะ ซึ่งแลกเกอร์ด้านเนี่ยมันจะดูแบบว่าเออสวย สวยงามมากกว่าแลกเกอร์เงานะคะคุณผู้ชมด้านล่างก็จะเป็นสีลิ้นชักแบบนี้มีกุญแจให้สองจุดนะคะคุณผู้ชมเอาไว้เก็บ ของแบบหนังสือสวดมนต์หรืออะไรต่างๆ มากมายนานาสำหรับตู้หลังนี้นะคะ แบ่งเป็นสองท่อนเนี่ยสูงเนี่ยอยู่ที่สองเมตรนะคะ ความลึกตรงนี้หกสิบความกว้างเอ่อเวลากว้างที่สุดนะหมายถึงว่าตรงนี้เก้าสิบ เก้าสิบห้าเซนติเมตรนะคะคุณผู้ชมสั่งทำได้นะคะ ถ้าเกิดว่าจะเอายาวมากกว่านี้ถ้าไงเนี่ยมาชมของจริงได้เลย นี่คือที่ร้านบรรยากาศจริงๆนะวันอาทิตย์ที่ วันอาทิตย์ที่สิบสอง ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะคุณผู้ชม ท่านใดที่ต้องการเป็นแบบลักษณะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ คือมีกระจกครอบแบบนี้ก็ได้นะคะคุณผู้ชม หรือว่าจะเอาเป็นแบบนั้นก็ได้นะคะ อ่าถ้ายังไงเนี่ยมาได้เลยที่จอดรถ ยี่สิบ คันแบบใหญ่ๆแบบนี้คุณผู้ชม นี่ที่จอดรถเนี่ยข้างๆอันนั้นคือไปรษณีย์บางรักน้อยนะคะ อันนี้เป็นสำหรับพระสงฆ์นั่งเทศนะคะตัวนี้เป็นโต๊ะหมู่อีกแบบหนึ่ง มาได้เลยเปิดทุกวัน แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ